เมื่อน้องนักบอลมาขอถุงมือ 1KW จะให้ง่ายๆได้ยังไง
มีอยู่ 3ใบเตะให้ชนคานเตะแล้ววิ่งมาเอาเองใครถึง3ใบก่อนมีถุงมืออยู่คู่เดียวนะครับแจกคู่หนึ่งไปเอาเลยนะโอ้โหชนคานเฮ้ย ชนคานแรงก็เตะใช้ความแรงไม่ได้นะครับมาเร็ว โอ้โหแล้วบอกว่าเด็กฝึกตลอด
กี้ได้ยินเสียงดังชึบเลยนะ
เฮ้ยโอ้โห ใครได้แล้วเมื่อกี้ใครได้
และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะนะครับ ยินดีด้วยสำหรับการได้ถุงมือ
ไปด้วยกัน
1KW ไป
ตั้งใจซ้อมครับพี่เชื่อว่าพวกเองมีเป้าหมายว่าอยากเล่นสโมสรดีๆอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพรวมถึงอยากติดทีมชาติว่าถ้าพวกเองตั้งใจเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปถึงจุดนั้นแน่นอนแต่ว่า จับไม่ได้เลยถ้าพวกเองไม่ตั้งใจฉะนั้นเนี่ยการฝึกซ้อมสำคัญ
กว่าจะทำกันสำเร็จก็เล่นซะหอบเลย ไปซ้อมไหวหรือเปล่าเนี่ยอันแน่เอาไปใส่ซ้อมเลย ไม่ค่อยเห่อเลยนะเนี่ย โชคดีนะครับน้องๆทุกคน